ทำอะไรครับ
มา
เฮ็ดหยัง
นั่งครับ
บ่เคยนั่งอยู่
ว้าว
แต่แต่มือ
อยู่บ้านไม่ได้นอนครับบ่นั่ง
อยู่บ้านเกมเหรอเล่นเกมอยู่ ผมคือว่าบ่เคยนั่งอยู่นะ ไม่ถามครับ ใครถามมึงครับ ใครถามมึงครับ
ยันเก้าอี้ครับ
มันนอกอ่ะไม่เคยเห็นดิ ยันเก็ยี่ของลมเนาะ
อย่าแน่นอย่ามามีหนังเดียวฟังก่อนหันมาดูด้วย
วันนี้พวกเรามาซ้อมมวยกันนะครับ
ก็เหยียบมันเขาเขาจะดูได้ทีไม่เหยียบไม่ให้เขาเนาะ
อูอะไรครับ
ทำไมไม่ได้เลย
โอ้ย ที่เรียกว่าจะเตะขาที่ไหนนะลูก